สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ ปลุกไฟในใจ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมานั่งลงตรงนี้ด้วยกัน ลองหาที่สบายๆ นั่งเอนกายลงช้าๆ แล้วลองค่อยๆหลับตาลงนะครับ แล้วลองจินตนาการถึงภาพของตัวเองในอีก 20-30 ปีข้างหน้า วันที่เราก้าวเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิต วันที่เรี่ยวแรงอาจจะไม่ได้มีมากมายเหมือนตอนนี้ วันที่เส้นผมเริ่มเป็นสีดอกเลา และรอยยิ้มบนใบหน้า ก็มีรอยยับย่นที่เกิดจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานับไม่ถ้วน ในวันนั้น เราจะอยู่ที่ไหน เราจะกำลังทำอะไร และที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราจะกำลังรู้สึกแบบไหนกันนะ บางคนอาจจะวาดภาพตัวเอง นั่งจิบชาอยู่กับคนที่รัก มีลูกหลานวิ่งเล่นอยู่รอบๆ แต่ก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่ใจหายเมื่อนึกถึงภาพนี้ เพราะพวกเขากลัว กลัวความเหงา กลัวการเป็นภาระ กลัวการต้องอยู่ตัวคนเดียวในวันที่ร่างกายและจิตใจไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม ผมมีเรื่องที่อยากเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของยายคนหนึ่งที่ผมรู้จัก ยายมีชีวิตที่น่าอิจฉามากในวัยหนุ่มสาว มีเพื่อนเยอะแยะไปหมด มีงานสังคมที่ต้องไปแทบทุกสัปดาห์ ยายเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้น ชีวิตยายสนุกมาก เหมือนกับว่าโลกทั้งใบเป็นของยาย แต่พออายุมากขึ้น เพื่อนก็เริ่มทยอยจากไป งานเลี้ยงก็ไม่มีใครชวน ลูกหลานต่างก็มีชีวิตของตัวเองที่ต้องดูแลวันหนึ่งผมบังเอิญได้เจอยาย และสิ่งที่ได้เห็นคือแววตาที่เต็มไปด้วยความเหงา ยายนั่งอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ ทั้งๆที่รอบกายมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เงินซื้อได้ แต่สิ่งที่ไม่มีคือคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง และดูแลยายในยามที่ต้องการอย่างแท้จริง
เรื่องราวนี้ทำให้ผมได้ฉุกคิดครับ ว่าในวันที่เราแก่ตัวลง วันที่โลกที่เคยรายล้อมเราด้วยผู้คนมากมาย กลับเล็กลงเรื่อยๆ เราจะเหลือใครให้พึ่งพาอย่างแท้จริงกันแน่ ผมใช้เวลาอยู่พักใหญ่ในการทบทวนเรื่องนี้ และผมก็ได้พบกับคำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจครับ เพราะในวันนั้นเราจะเหลือคนให้พึ่งพาเพียงแค่3คนนี้เท่านั้น ซึ่ง3คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างและดูแลไว้ตั้งแต่ตอนนี้
และคนแรกที่เราต้องพึ่งพาอย่างแท้จริงในวันนั้น ก็คือตัวคุณเอง ผมอยากให้เราลองคิดถึงเรื่องนี้กันอย่างช้าๆ ในวันที่เราเจ็บป่วย มีใครสามารถมาเจ็บป่วยแทนเราได้ไหม หรือในวันที่เราต้องเผชิญกับความเหงา มีใครสามารถมาแบกรับความรู้สึกนั้นแทนเราได้หรือเปล่า แน่นอนว่าคำตอบคือไม่มีครับ เพราะไม่ว่าเราจะมีคนรัก หรือลูกหลานที่อยู่เคียงข้างมากมายแค่ไหน ก็ไม่มีใครสามารถทำหน้าที่เป็นตัวเราได้ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขามีลูกที่ดูแลเอาใจใส่มาก ลูกชายของเขาทำทุกอย่างเพื่อพ่อ ซื้อของที่ชอบมาให้ พาไปเที่ยว แต่ถึงอย่างนั้น วันหนึ่งที่เพื่อนผมต้องเข้ารับการผ่าตัดเล็กๆ น้อยๆ หลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัด เขาบอกกับผมด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่า ตอนที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ แม้ลูกจะนั่งอยู่ข้างๆ แต่ความกลัวและความเจ็บปวด มันเป็นของพ่อคนเดียว ไม่มีใครมาเจ็บแทนได้หรอก ประโยคนี้มันสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งนะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว เราต้องรับผิดชอบร่างกายและจิตใจของเราเอง การดูแลตัวเองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การกินอาหารดีๆ หรือออกกำลังกายเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงการดูแลใจของเราด้วย การรู้จักให้อภัยตัวเองในวันที่เราเคยทำผิดพลาด การโอบกอดตัวเองในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ การปล่อยวางความคาดหวังจากคนอื่น เพราะถ้าเราไม่รักตัวเอง ไม่ดูแลใจของตัวเองให้แข็งแรงตั้งแต่ตอนนี้ ใครจะมารักและดูแลเราได้อย่างแท้จริง ในวันที่เราต้องการมากที่สุดกันล่ะครับ การลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การลงทุนในหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ แต่คือการลงทุนในตัวตนของเราเอง เมื่อเราได้ดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรง ฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข ในวันที่เราต้องอยู่ตัวคนเดียว เราก็จะไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป เพราะเราจะมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด และรู้จักเราดีที่สุดอยู่เคียงข้าง นั่นก็คือตัวเราเองครับ
และเมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือคนที่เราต้องพึ่งพาเป็นคนที่สอง นั่นคือเงินในบัญชีครับ ผมรู้ว่าบางคนอาจจะคิดว่า เรื่องนี้ดูเป็นวัตถุนิยมเกินไปหรือเปล่า แต่ผมอยากชวนให้เรามองมันในมุมที่แตกต่างออกไปครับ ลองมองเงินเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ที่คอยปลดปล่อยเราจากความกังวลในยามแก่เฒ่า ในยามที่เราไม่ได้มีรายได้มากมายเหมือนตอนหนุ่มสาว ในยามที่เราจำเป็นต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้นทุกวัน เพื่อนคนนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาช่วยเรา
ผมเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณลุงคนหนึ่ง ลุงเล่าให้ฟังว่าตอนหนุ่มๆลุงทำงานหนักมาก และเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ ลูกๆก็เคยบ่นว่าทำไมพ่อไม่ใช้ชีวิตให้มีความสุขบ้าง แต่ลุงบอกว่าลุงไม่ได้งก ลุงแค่กำลังปลูกต้นไม้ ต้นไม้ที่ชื่อว่าความมั่นคง จนกระทั่งวันหนึ่งลุงต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก ลุงบอกว่าในวันนั้นเอง ลุงถึงได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า เงินในบัญชีที่ลุงเก็บมาตลอดชีวิต มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คืออิสรภาพที่ทำให้ลุงไม่ต้องเป็นภาระของลูกๆ และยังสามารถเลือกการรักษาที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ด้วยครับ ในทางกลับกัน ผมก็เคยเห็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ วันนี้ต้องใช้ให้คุ้ม และไม่ได้วางแผนการเงินในระยะยาวเลย ในช่วงแรกอาจจะดูเหมือนพวกเขามีความสุข แต่ในวันที่พวกเขาเข้าสู่ช่วงวัยเกษียณ พวกเขากลับต้องใช้ชีวิตด้วยความกังวล ต้องขอความช่วยเหลือจากลูกหลาน หรือบางครั้งก็ต้องกลับไปทำงานหนัก ทั้งที่ร่างกายไม่ไหวแล้ว นี่ไม่ได้แปลว่า เราต้องทำงานหนักเพื่อเก็บเงินอย่างเดียวจนไม่มีความสุขนะครับ แต่หมายถึงการรู้จักสร้างสมดุล การใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีความสุข พร้อมๆไปกับการสร้างทุนชีวิตสำหรับอนาคต การมีเงินในบัญชีที่พอใช้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบาย แต่มันคือการได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายอะไร และสามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร เงินจึงไม่ใช่แค่กระดาษ แต่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามีทางเลือกในการใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้จริง ๆ ครับ
แต่ถึงแม้เราจะมีพร้อมทั้งร่างกายที่แข็งแรง และมีเงินในบัญชีที่พอจะดูแลตัวเองได้ สิ่งหนึ่งที่เงินซื้อไม่ได้ และมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ความกตัญญู ผมอยากให้เรามองคำคำนี้ในมุมที่ต่างออกไปครับ ไม่ใช่ในแง่ของการคาดหวัง ว่าลูกหลานจะต้องมาดูแลเราในยามแก่เฒ่า แต่ให้มองว่ามันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ที่เราได้ปลูกลงไปในใจของผู้คนที่เราเคยได้ดูแล ผมเคยได้ยินเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆครับ คุณยายคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ตอนหนุ่มๆ เธอได้ช่วยเหลือเด็กข้างบ้านที่ยากจนคนหนึ่งด้วยความเมตตา ซื้อข้าวให้กิน หาเสื้อผ้าให้ใส่ ไม่เคยคิดหวังสิ่งใดตอบแทน จนเวลาผ่านไปนานหลายสิบปี เด็กคนนั้นเติบโตขึ้น มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แล้ววันหนึ่งก็กลับมาหาคุณยาย เขาไม่ได้กลับมาแค่ตัวเปล่าครับ แต่กลับมาพร้อมกับความรักและความห่วงใยที่เต็มหัวใจ เขาดูแลคุณยายเหมือนเป็นคนในครอบครัว ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะความรักและความรู้สึกดีๆ ที่คุณยายเคยให้ไว้ในวันที่เขาไม่มีใคร
เรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการคาดหวัง แต่มันเกิดขึ้นเพราะความรักที่บริสุทธิ์ที่เคยได้ให้กันไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ถ้าเรามีความกตัญญู มีความรักและได้ให้สิ่งดีๆ กับผู้คนรอบข้าง ถือว่าเราโชคดีแล้วครับ แต่ถ้าในวันนั้น ความกตัญญูที่เราคาดหวังไม่ได้เกิดขึ้นจริง ก็อย่าเพิ่งเจ็บปวดไปนะครับ เพราะสิ่งที่ได้ทำไปแล้วด้วยความดีและความจริงใจนั้น ไม่ได้สูญเปล่าไปไหนเลย มันจะยังคงอยู่ในรูปแบบของความสงบสุขทางใจ ที่เราจะสัมผัสได้เอง ความสัมพันธ์ที่ดีงามที่สร้างขึ้นจากความจริงใจ จะเป็นเหมือนเกราะคุ้มกันที่ทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในยามแก่เฒ่า และสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาไม่ใช่แค่การดูแลทางกาย แต่คือความรักที่แท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้เลยครับ เพราะสุดท้ายแล้ว การมีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง และดูแลเราด้วยหัวใจ คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจริง ๆ
และเมื่อเราได้ดูแลทั้งร่างกาย เงินทอง และความสัมพันธ์กับผู้คนแล้ว สิ่งสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย และอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับความสุขที่แท้จริงในบั้นปลาย นั่นคือ การเตรียมความพร้อมทางจิตใจครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ต่อให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง มีเงินมากมาย และมีคนรักอยู่รอบกาย แต่ถ้าใจของคุณเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว และความรู้สึกที่ไม่เติมเต็ม คุณจะมีความสุขได้อย่างไร ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีจากภายนอกนะครับ แต่มันอยู่ที่เราสามารถจัดการกับความรู้สึกของเราได้ดีแค่ไหน ผมเคยได้อ่านเรื่องราวของนักปราชญ์ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งครับ ท่านใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอย่างเรียบง่ายในบ้านหลังเล็กๆ ไม่ได้มีทรัพย์สินมากมาย แต่ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สงบและเป็นสุข มีคนไปถามท่านว่า ท่านไม่มีความกังวลเรื่องอะไรเลยหรือครับ ท่านตอบกลับมาว่า ชีวิตก็เหมือนการเดินทางบนเรือ สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่การพยายามไม่ให้คลื่นลมพัดเข้ามา แต่คือการเรียนรู้ที่จะบังคับเรือของเราให้มั่นคง แม้ในยามที่คลื่นลมแรงที่สุดก็ตาม คำตอบของท่านทำให้ผมได้คิดครับว่า การเตรียมใจก็คือการเรียนรู้ที่จะบังคับเรือชีวิตของเราให้มั่นคงนี่แหละครับ มันคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไปแล้ว ความคาดหวังจากคนอื่น หรือแม้แต่ความกลัวในอนาคตที่ยังไม่มาถึง มันคือการฝึกฝนที่จะยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ทั้งร่างกายที่โรยราลง สังคมที่เปลี่ยนแปลงไป หรือผู้คนที่อาจจะจากไปในสักวันหนึ่ง การเตรียมใจที่ลึกซึ้งที่สุด คือการฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันครับ การอยู่กับลมหายใจเข้าออก การซึมซับความงามของชีวิตที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน แม้จะเป็นเพียงการจิบกาแฟยามเช้า การมองดูต้นไม้ที่เติบโต หรือการฟังเสียงนกร้อง เพราะในที่สุดแล้ว ความสุขที่แท้จริง ก็ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางครับ แต่อยู่ที่เราได้เดินทางมาถึง และยอมรับในสิ่งที่ชีวิตมอบให้อย่างเต็มหัวใจครับ เพราะฉะนั้น ในวันที่เราเหลือเพียงตัวคนเดียว การมีจิตใจที่สงบและเข้มแข็ง จะเป็นเหมือนเพื่อนที่อยู่ข้างใน คอยโอบกอดเราไว้และบอกกับเราว่า ไม่เป็นไรนะ เธอจะผ่านมันไปได้ เพราะเธอได้เตรียมใจไว้พร้อมแล้ว
และในที่สุด การเดินทางในครั้งนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เราได้ร่วมกันมองเข้าไปในอนาคต และได้พบกับเพื่อนแท้3คนที่รอเราอยู่ แต่ตอนนี้เราได้ค้นพบแล้วครับว่า เพื่อนแท้เหล่านั้นไม่ได้มีแค่3คน แต่มีถึง4คน คนที่1คือตัวคุณเอง ที่คุณต้องดูแลและรักให้ดีที่สุดตั้งแต่วันนี้ คนที่2คือเงินในบัญชี ที่คุณต้องสร้างเพื่อความมั่นคงและอิสรภาพในยามบั้นปลาย คนที่3คือความกตัญญูที่คุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีไว้ในใจของผู้คน และคนที่4คือจิตใจของคุณเอง ที่คุณต้องเตรียมพร้อมให้สงบและเข้มแข็งเสมอ สี่สิ่งนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นคำเตือน แต่ผมอยากให้เรามองมันในมุมใหม่ครับ มองว่ามันคือ คู่มือการใช้ชีวิต เป็นเหมือนแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่ครึ่งชีวิตหลัง ที่เต็มไปด้วยความสงบและสบาย การมีสี่สิ่งนี้ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่หมายถึงเราจะมีเครื่องมือที่พร้อมจะรับมือกับทุกสิ่งที่จะเข้ามา ชีวิตก็เหมือนการขับรถครับ เราไม่สามารถควบคุมถนนที่จะเจอได้ ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับหลุมบ่อหรือทางโค้งที่อันตรายเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราได้ดูแลรถของเราให้ดี เติมน้ำมันให้เต็มถัง และฝึกฝนการขับขี่ให้ชำนาญ ไม่ว่าจะต้องเจอกับเส้นทางแบบไหน เราก็จะสามารถขับผ่านมันไปได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้น อย่าเราให้ถึงวันที่เราแก่ตัวลงแล้วถึงจะเริ่มมองหาเพื่อนทั้ง 4 คนนี้เลยนะครับ แต่ให้เราเริ่มสร้างและดูแลเพื่อนเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มต้นด้วยการหันกลับมารักและดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เริ่มต้นด้วยการวางแผนการเงินเพื่ออนาคตที่ไม่แน่นอน เริ่มต้นด้วยการให้ความรักและความดีกับผู้คนรอบข้าง และสุดท้าย เริ่มต้นด้วยการฝึกฝนจิตใจให้สงบและเข้มแข็ง เมื่อคุณได้ทำสี่สิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอแล้ว ไม่ว่าอนาคตจะพาคุณไปที่ไหน คุณจะสามารถใช้ชีวิตในทุกๆวันได้อย่างมั่นคงและมีความสุข เพราะคุณรู้แล้วครับว่า ในวันที่คุณต้องพึ่งพาใครสักคน คุณจะมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดอยู่เคียงข้างเสมอ ตัวคุณเอง เงินในบัญชี ความกตัญญู และจิตใจของคุณ